มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยไลฟ์ที่ว่านธนกฤตกับวง ZEAL ก่อนเกิดเหตุรถชนเจ็บ2ราย ชาวเน็ตแห่วิจารณ์เพียบค่ะ เรียกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากสำหรับกรณีนักร้องนักแสดงหนุ่มว่านธนกฤตกับรถเก๋งที่ชนรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรีทำให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บ2คนนะคะ เหตุเกิดช่วงเช้ามืดวันที่ 7 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 4 นาฬิกา ทำให้แฮชแท็กว่านธนกฤตขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะคะ โดยเฉพาะมีคนนำคลิปจากไลฟ์ที่ตอนหนึ่งในไลฟ์ชาวเน็ตสังเกตในแก้วที่ดื่มกันก็คือ นั่นคือคลิปจากไลฟ์นะคะ ระบุข้อความเลียนคำพูดของว่านในไลฟ์ว่าบันทึกแล้วค่ะรีเจนสู้เพราะไลฟ์แล้วช้ำไลฟ์มันทำลายแฮชแท็กว่านธนกฤตทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันหนักมากนะคะ และในส่วนของไลฟ์ก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้นก็ยังมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์กันเพียบอีกด้วยค่ะ เผยไลฟ์ของว่านธนกฤตกับวง ZEAL ก่อนเกิดเหตุรถชนบาดเจ็บ2คนชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์เพียบเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ